สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อังกอร์ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอำเภอวังสามหมอจ้า วันนี้ก็เขากำลังจัดงานประเพณีวันลอยกระทงนะคะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะคะ วันนี้ก็จะพามาถ่ายรูปแล้วก็ ช้อปปิ้งซื้อของกินแล้วก็ดูของเล่นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มให้ถ่ายรูป แล้วก็จะมีเวทีนะคะเพื่อนๆ เวทีเตรียมงานประกวดนะคะ น่าจะมีงานนพมาศด้วยแหละ คนเยอะมากเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆมาเที่ยว เปิดหูเปิดตาดูกระทงเขาทำจัดเตรียมไว้ ให้คนมาซื้อแล้วก็ไปลอยได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นขนม อันนี้ลูกโป่ง ลอยฟ้านะคะ บิงโกก็สนุกสนานมากเลยนะคะ ชอบมากเลย นางก็มีเพื่อนไปทั่วไปหมด อันนี้ของกินนะคะเพื่อนๆ ก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยกำลังจัดเตรียมร้าน ขายของนะคะเพื่อนๆ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีซีอิ๊วดอง มีขนมนมเนยกบเคี้ยว อาหารการกินทุกอย่าง แต่ก็มาติดใจสะดุดใจร้านนี้เลยจ้า เพราะว่าเด็กๆที่บ้านชอบกินนะคะ กุ้งดองซีอิ๊ว แล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ วันนี้อังกอร์ก็จัดให้ไปเลย2ชุดจ้า นี่ได้เลยช่ำๆ อร่อย แล้วเราก็จะมาถ่ายรูปเล่นนะคะเพื่อนๆ ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเล่นแล้วเราก็พาเด็กๆเดินชมวิวนะคะ ดูตรงซุ้มประตูซุ้มตรงนี้เขาจัดไว้ให้ คนมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ อังกอร์ก็จะพาเดินดูรอบๆนะคะ บริเวณตรงนี้เขาจัดเตรียมไว้ให้ คนมาเที่ยวกัน ช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาล ลอยกระทง แล้วก็อีกหน่อยก็จะ ปีใหม่แล้ว ช่วงนี้งานหมอลำก็เยอะนะคะ ขอให้เที่ยวสนุกสนาน ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะเพื่อนๆ เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย และเราก็ต้องดูแล รักษาสุขภาพด้วยอากาศเย็นนะคะ ช่วงนี้ อังกอร์ก็จะพาเด็กๆเดินไปซื้ออาหารปลานะคะเพื่อนๆ เดินไปเลยดูบิงโก ไม่ค่อยอยากจะเดินเลยเพราะว่าถ้าแม่เดินทีหลังเขาก็จะระแวงตลอดเวลากลัวแม่จะหายนะคะ สรุปว่าแม่ก็เลยได้เป็นคนจูงนะคะเพื่อนๆ เขาก็วิ่งออกหน้าแม่เลยนะคะ ดูมีเพื่อนใหม่ก็เล่นไปทั่วเลย บิงโก สนุกใหญ่เลย เป็นหมาที่ชอบเล่นนะคะ บิงโก สนุกสนานดูวิ่งเลย ถ้าแม่จูงอ่ะ พาแม่วิ่งเลยดูสิ อ่ะ จะล้มไหมเนี่ย เราก็ไปให้อาหารปลากันเลยค่ะ ดูวิ่งก่อนเลย <laughs> บิงโกซุกซนมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็น่ารักดีค่ะ อังกอร์ก็รักแหละ เหมือนลูกคนนึงเลยแหละ นี่ดู มาให้อาหารปลากันเลย พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆ คนเยอะช่วงนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดให้อาหารปลานะคะ น้ำก็ขึ้นมาสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆดู นี้มากับพี่เนยแล้วก็น้องครีมนะคะ แล้วก็น้องบิงโก <laughs> จัดเต็มเลย อันนี้สวยๆ ดอกๆ เหมือนใครไม่รู้แหละ <laughs> ดูปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะรีบกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวค่ำมืดก่อน เดี๋ยวรถพ่วงเยอะ รถอ้อยรถอะไรเยอะช่วงนี้ เราต้องรีบกลับบ้านก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะเพื่อนๆ ดูบิงโกนะมีเพื่อนไปทั่วเลยดูสิ เอาเล่นกันอยากเล่นกันเอาก่อนกลับบ้านไม่ให้เล่นนะคะ <laughs> แต่ตัวสีน้ำตาลไม่กล้าเข้ามา ค่ะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็